สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เรามาเจอกันที่เดิมนะคะ ที่หน้าบ้านของเรา นี่ค่ะ เรามาแต่งสาวให้หอมอีกแล้วค่ะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ นี่ต้นหอมหน้าบ้านของเราทำแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ต้นหอมของเราอยู่ได้นานตลอดทั้งปีค่ะ ทุกทุกวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะคะ เราจะมาแต่งสาวให้ต้นหอมค่ะ แล้วเราเอาไปทำอะไรใช่ไหมคะใบหอม เราเอาไปทำผักดองค่ะ แต่ละต้นก็จะใบไหนที่แก่แล้วเราก็จะเอาออกแบบนี้นะคะ ถ้าเราทำแบบนี้หอมจะชอบค่ะ หอมหอมชอบให้เราแต่งสาวให้ค่ะ เขาก็จะยิ่งแตกกอนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ไม่ต้องปล่อยให้เขามีใบเหลืองอยู่ในต้นค่ะ นี่ถ้าเราทำแบบนี้เขาก็จะสวยแล้วก็แตกกอออกมาใหม่เรื่อยๆค่ะ ผักบ้านเราเราจะปลูกใส่กระถางนะคะ เพราะว่าพื้นที่บ้านเรามีน้อยติดถนนค่ะ แต่เราก็ชอบปลูกนะคะ ปลูกผักไว้กินเอง ปลอดสารปลอดภัยนะคะ เป็นคนชอบทานผักก็ปลูกใส่กระถางไว้ทานเองค่ะ นี่เราก็จะแทะออกแบบนี้นะคะ แต่งสาวให้ต้นหอม พอเราเอาใบแก่ออกใบเล็กๆของเขาก็จะแทงขึ้นมาแทนที่นะคะ นี่แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะสุดท้ายเขาก็จะแทงขึ้นมาใหม่อยู่ดี อันไหนที่แก่แล้วเราก็จะเอาออกไปเลยค่ะ ดึงออกไปเลยนะคะ ขนาดเราทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ก็ยังมีใบที่เหลืองแซมขึ้นมา เพราะว่ากอเขาใหญ่เราก็จะมองไม่เห็นทุกใบนะคะ พอเขาเริ่มเหลืองเราค่อยมามาเด็ดเขาออกทีหลังก็ได้ค่ะ เราจะเอาใบที่อยู่ข้างนอกออกก่อน ใบไหนที่เหลืองแล้วแบบนี้ค่ะ เราดึงออกเลย เสียงรบกวนก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะบ้านติดถนนจริงๆ รถก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ นี่อย่างกระถางนี้นะคะ เราก็จะหาเนี่ยแบบนี้ค่ะ อย่างใบนี้นะคะ เราดึงออกเลยแบบนี้ นี่ แล้วใบเล็กๆที่เขากำลังขึ้นมาเขาก็จะโตแทนนะคะ นี่คือแต่งสาวให้ต้นหอมหน้าบ้านค่ะ หนึ่งกระถางก็จะประมาณนี้ พอเราทำแล้วเขาก็จะมีแต่ต้นเขียวๆ ใบกรอบๆเลยนะคะ เราปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะคะ เป็นไม้ประดับได้ด้วย แล้วก็ทานได้ด้วยค่ะ กระถางแรกผ่านไป ก็จะมากระถางที่สองค่ะ นี่ถ้าเรายังไม่ทำเลยใบแก่ก็จะเยอะมาก จะเริ่มออกแบบนี้เลยค่ะ จะอยู่ชั้นข้างนอกอยู่แล้วนะคะ ใบที่แก่ก็จะอยู่ชั้นข้างนอกนี่ค่ะ ดึงออกเลยนะคะ เราจะนี่ต้นเล็กๆ จะขึ้นมาแทนนะคะ ใบเล็กๆของเขาจะขึ้นมาแทน ดึงออกไปเลยค่ะ ก็นำไปทำอาหารได้เลย อย่างเรานี่คือชอบกินผักดองนะคะ เราก็รีออกแล้วก็เอาไปทำผักดอง ทำใส่กับอะไรคะ กะหล่ำปลีที่เราปลูกไว้หน้าบ้านเหมือนกันค่ะ แต่งสาวให้ต้นหอมนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ถ้ามีเวลาคืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งนี่คือพอดีค่ะ ถ้าสองอาทิตย์ผ่านไปแล้วจะมีใบเหลืองย้อยลงมาเต็มเลยนะคะ จะสังเกต ถ้า ถ้าบ้านไหนปลูกจะรู้เลยว่าถ้าเราไม่แต่งสาวให้ พอผ่านไปสักสองอาทิตย์เนาะ มันจะมีใบเหลืองย้อยลงมาเต็มเลยนะคะ จะทำให้มองดูแล้วไม่สวยงามค่ะ ความเขียวจะไม่เกิดขึ้น นี่นะคะ พอเรามองเห็นใบเหลืองๆนะคะ เราก็นี่ค่ะ เปิดเข้าไปแล้วก็รีออกเลย แบบนี้ค่ะ ให้ใบเล็กๆเขาเกิดขึ้นมาแทน เนี่ยค่ะ แต่งสาวให้ต้นหอมหน้าบ้านนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ ทำแบบนี้อยู่ได้นานมากเลยนะคะ ต้นหอมที่ปลูกในกระถางก็จะอยู่ได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เพราะเขาชอบ เขาชอบอะไรที่แบบว่าทำความสะอาดเคลียร์ต้นให้เขาตลอด เพราะถ้าเราปล่อยให้เขาอยู่แบบหนามากๆ ลำต้นเขาจะเน่านะคะ เราต้องทำความสะอาดเคลียร์ต้นแต่งสาวให้ตลอด เขาก็จะอยู่กับเราได้นานเลยค่ะ พอเราแต่งสาวเสร็จเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แต่ว่าปุ๋ยคอกเราไม่ได้ใส่ทุกอาทิตย์นะคะ น่าจะเดือนละครั้งแค่นี้ก็พอค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในกระถาง จำนวนต้นเขาก็ไม่เยอะ นี่ค่ะ นี่เราเสร็จแล้วหมุนมา มาดูฝั่งนี้กัน นี่ค่ะ แบบนี้เราดึงออกเลยนะคะ แต่งสาวให้ต้นหอมค่ะ ใบไหนแก่แล้วออกเลย ค่ะ เพื่อการแตกกอที่ดีแล้วก็ อยู่อายุยืนนาน อายุ เขาจะอยู่กับเราได้นานนะคะ ถ้ามีเวลา อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ในการทำ ในการแต่งสาวให้ต้นหอมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ นี่ค่ะ ต้นเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ แต่ก็ดีๆแบบว่าใบก็จะออกมาใหม่เรื่อยๆ ลำต้นก็จะไม่เน่านะคะ แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาอยู่หนาเกินไป ลำต้นเขาจะเน่านะคะ นี่ต้องทำให้โปร่งสะอาดสวยงามค่ะ เป็นไม้ประดับได้ แล้วก็ กินได้ด้วยทานได้ด้วยนะคะ แต่งสาวให้ต้นหอมค่ะ แต่ละบ้านแนะนำว่าต้องปลูกไว้นะคะ ใส่กระถางแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าทุกเมนูเนาะ ก็นี่แหละขาดไม่ได้คือต้นหอมผักชีค่ะ ต้นหอมนี้เป็นหลักเลย เราปลูกไว้ใส่หน้าบ้าน ใส่กระถางไว้หน้าบ้าน อยากแบบว่าอยากใส่น้อยก็มาเด็ดเอาไปใส่น้อยก็ได้ สดใหม่ตลอด ปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้ทั้งปีแล้วนะคะ แนะนำเลยค่ะ เป็น พืชที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะคะ ชอบแดด ชอบแดดมาก เวลาเราปลูกเราไม่ต้องคิดว่าต้องทำโรงเรือนนะคะ ตั้งตากแดดโล่งๆเลย แต่ไม่ชอบฝนนะคะ หน้าฝนนี่ต้องเก็บเข้าร่มนะคะ แต่ถ้าหน้าแบบหน้าร้อนแดดจัดๆอย่างเงี้ย หอมจะชอบมากค่ะ ปลูกใส่กระถางหนึ่งครั้งเก็บได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ของเรา ทำเสร็จแล้วนะคะ ใบจะสวยมากเลย ต้นจะสวยมากค่ะทุกคน อันนี้คือถ้าเขาแก่กว่านี้เขาก็จะเป็นดอกด้วยนะคะ เราก็จะได้กินทั้งใบแล้วก็ดอกของหอมด้วยค่ะ แต่ว่าอันนี้คือต้นยังไม่แก่พอที่จะเป็นดอกนะคะ นี่สองต้นนี้คือ เราแต่งสาวให้เขาเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ถ้าต้นไหนที่ยังไม่แต่งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะดูรกๆแบบนี้นะคะ นี่เขาก็จะดูรกๆไม่โปร่งค่ะ เราต้องแต่งสาวให้เขาตลอดนะคะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะลำต้นเขาก็จะโปร่งสะอาดแบบนี้ค่ะ ทำให้ลำต้นเขาอยู่ได้นาน ไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ
จะได้ดูโทรศัพท์
ถ้าใครยังไม่เคยลองแต่งสาวให้ต้องลองนะคะ
จะได้
นี่ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำทุกกระถางค่ะ ทำเหมือนกันแบบนี้ทุกกระถางเลย ก็จะทำให้ต้นไม้ ต้นหอม แล้วก็ ไม้อื่นๆเนี่ยค่ะ ชอบการดูแลเหมือนกันค่ะ แต่ละอย่างก็ทำไม่เหมือนกัน แต่ถ้าต้นหอมคือชอบแบบนี้ เราต้องทำทุกอาทิตย์นะคะ
อย่าเพิ่งวิ่งมานะ
นี่
อย่าเพิ่งวิ่งอย่า
อันนี้เพิ่งทำมาได้ สามกระถางนะคะ ได้เยอะขนาดนี้แล้วค่ะ เราจะเอาไปทำผักดองนะคะ เราก็จะทำทุกกระถางที่เราปลูกให้โปร่งเหมือนกันทุกทุกๆกระถางเลยนะคะ นี่ต้นหอมปลูกเองกินเองนะคะ ปลอดสารปลอดภัยค่ะ ผักบ้านเราเอง เวลาเรากินเราก็นี่แหละค่ะ สบายใจนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์นำไอเดียดีๆแบบนี้ไปใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ